สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้าแคทเทวิล่า สามหนึ่งสาม บี ซี อาร์ อ่า เขาเขียนว่าริก้า บี เอช โอ เจ็ดสามสาม ซื้อเก่านอกมาสดๆร้อนๆครับ ป๋านวมครับป๋านวมจัดให้ หลังจากเอา หรือว่าปล่อย สองร้อย บี ไปก็เอาเก่านอกมานี่เป็นเก่านอกญี่ปุ่นครับ เป็นตัว ซี อาร์ นะ ซี อาร์ ก็แปลว่าตูดหม้อหุงข้าวประมาณนี้ครับทรงกลม ตอนนี้กำลังติดฟิล์มอยู่ ครับติดฟิล์มอยู่ครับนะ มาที่ร้านภูทรนี่นี่ ถือว่า ช่างกำลังติดฟิล์ม เอามาเมื่อสดๆร้อนๆครับเมื่อคืน ไปเอาที่กรุงเทพคลองเก้าครับคลองเก้าที่ชาติเจริญทรัพย์รีวิวอยู่ครับ ป๋านวมดูถูกใจครับถูกใจ ก็เลย เดินทางไป จัดเลยครับ เก่าญี่ปุ่นนะรุ่นนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทรงเขาจะออกกลมๆ ช่วงล่างเต็ม นะครับเต็ม ถามว่าราคาเท่าไหร่ตัวนี้อยู่ประมาณ ตีไปเลยครับล้านสองแสน หนึ่งล้านสองแสนบาทครับสามหนึ่งสาม ก็เทียบเท่าร้อย แม่ <laughs> เท่าเท่ากับสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี เนาะ น้ำหนักก็อยู่ประมาณสิบ สิบสามตัน ประมาณสิบสามตันครับนะถึงสิบสามตันครึ่งประมาณนี้ครับ ติดฟิล์มแล้วก็แม่ สวยครับสวย ยังไม่เคย ใช้งานในเมืองไทย นะครับยังไม่เคยใช้งานในเมืองไทยเลย roller หกตัว โอ้เฟรมนี่เปรี้ย carrier หนึ่งตัวครับ carrier หนึ่งตัว สีก็อาจจะมีการเก็บมาบ้าง วงกีห้าฟัน เอามา ติดฟิล์มที่ร้านภูทรครับ อ่าสำหรับรถขุดคลองเก้าครับก็ท่านใดสนใจรถขุดเก่านอกติดต่อมาได้มีตูดหม้อหุงข้าวหลายตัวครับ สามารถที่จะดาวได้ข้อดีคือดาวได้ครับนะ ไม่ต้องซื้อเงินสด คุยกันได้ครับแต่ว่าอาจจะดาว อ่าถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็จะดาว ดาวถูกหน่อยแต่เป็นลูกค้าใหม่ก็จะดาวแพงแพงหน่อยครับ อ่า ดูสวดทรงแล้วเนาะ โดยรอบๆ สามหนึ่งสาม บี ซี อาร์ สี่สูบครับสี่สูบ สี่สูบเทอร์โบ เดี๋ยวจะพาไปดูรหัสเครื่องครับ โซ่นี่ โซ่นี่อยู่ประมาณ อ่า ประมาณห้าสิบเซนครับนะ ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ครับ <laughs> เก่าญี่ปุ่นนี่แล้วก็มีสายแยกให้พร้อมมารุ่นนี้ ซื้อหัวแยกมาก็ใช้ได้ บูมอาร์มนี่กิ๊กเลย เอ๊ะ ตรงนั้นมีอะไรน่าจะน้ำฝนนี่ครับรถเก่านอก อ่าถามว่าล้านสองแพงไหมล้านสองแสนนี่ ระดับสิบสามตันนะครับ ใช้ไปเหอะครับใช้ อ่าห้าปีนี่สบายๆครับห้าปี ถามว่าห้าปีแล้วเงินล้านสองคุณหาได้ไหมนะครับ เรื่องปั๊มเรื่องอะไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องซ่อม ใช้ไปเหอะช่วงล่างนี่ โอ้ล็อกครับน่าจะเปิดให้ดู อ้าว เจอเจ้าอาวาสขับโซโลน่ามา <laughs> อืม เดี๋ยวดู sprocket ครับ เต็มพี่น้องนี่เรียก sprocket นะ นะครับ sprocket หรือว่าสเตอร์ เวลาสึกหรือว่าหมดเราก็ขันน็อตนี่ครับรอบๆแล้วก็เปลี่ยนได้ อาจจะ มีสนิมครับ แต่ไม่เป็นไร ช่วงล่างนี่เต็ม ดูเฟรมดิ นี่ครับไม่ต้องทำสีเดี๋ยวไปเดินทำงานก็ เงาวับครับ เอวแน่นไหม เฟรม โอ้เอวก็แห้งครับแห้ง แห้งดีแห้งดี อ่ามาดูช่างเขาติดฟิล์ม วันนี้น่าจะจบ นี่ดูภายในหน่อย โอเคครับ โดยรวมนะ ปุงกี้อะ ปุงกี้ห้าฟันน่าจะอยู่ประมาณ โอ้พอๆกับ สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ครับพอๆกัน น่าจะประมาณ ศูนย์จุดหกห้า ลูกบาศก์เมตร นี่ครับ ช่วงค้ำกระบอก ตัวหนังสือ นี่เขาเรียกสายแยกครับนะสายแยก ซื้อหัวแยกมาก็ใช้ได้เลย แยกปูนแยกถนนได้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนหน่อย เป็นยังไง สวยไหม อึ๊บ โหนี่ครับปิดหมดเลยนะ ปิด ปิดฝาเครื่องหมดเลย ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวผมอยากจะดูเครื่องยนต์หน่อยเนาะ น่าจะล็อกครับ เครื่องยนต์ก็ <laughs> เครื่องแคทนะ เป็นเครื่องมิตซูนี่แหละ จะดูกัน โอ้ไม่ล็อก เปิดเลย ฮึบ โอเคครับเวลาเปิดเป็นอย่างนี้ โอ้ ไม่ได้ใช้เครื่องแคทนะพี่น้องใช้เครื่องมิซูมิชิ นะครับมิซูมิชิเลย โอ้กระทัดรัดดี นี่ครับเทอร์โบ แอร์ โอ้แอร์นอกเลยครับนี่ นี่หม้อน้ำ โอ้เครื่องยนต์ไม่ใหญ่เนี่ย เดี๋ยว โอ้ คล้ายๆ ถามว่ารหัสอะไร เครื่องคล้ายๆไซโคนเลยครับนะ อืม มิซูมิชิ อ่า ตัวนี้ ถือว่าสวยครับสวย โดยรวมเลยแห้งดีไปแล้วนี่ มันของใหม่เลย อยากฟังเสียงด้วยนี่ ถ้าหน้า หน้าร้อนหรือหน้าแล้งเราก็เปิดฝาออกเลยครับนี่เปิดออกเลย จะได้จะได้เย็นครับนะจะได้เย็น กระทัดรัดดี โอ้แต่ว่ามันแน่นมากพี่น้องแน่นนะ ดูช่องใส่เครื่องดิ เปรี้ยเลย มิตซูบิชิ นะครับ อ่ะ โอ้ ช่างกำลังติดฟิล์มอยู่ข้างใน โอ้ตรงนี้ก็นี่ครับ สายแยก ไล่ไปนู่น สวยครับสวย แต่ว่ามันมันจะแคบครับแคบหน่อย ติดท่อไอเสีย สี่สูบเทอร์โบ น่าจะอยู่ประมาณสัก ร้อยแรงม้าครับประมาณนี้ครับ พอๆกับ จี ซี สามหนึ่งสาม จี ทู จี ซี อ่ะ นี่เก่านอกใช้ไปเถอะเครื่องนี่สี่ห้าปีสบายๆครับหรือเป็นสิบปีก็ได้ดูแลดีๆ พี่น้องครับพามาดูปั๊มหน่อยนี่ครับปั๊ม เวลา โอ้ ค่อนข้างจะ ถามว่าดู มันก็กระทัดรัดดีครับ ดูสาย สายของแท้เลย กระทะกระทัดกระทัดรัดดี <laughs> นี่ ฟิลเตอร์อยู่ตรงนี้เลย เออก็ถอดง่ายนะ ถอดตรงนี้แล้วก็ เปลี่ยนได้ครับ ส่วนปั๊มนี่เขาเขียนว่า เก้าหกสองสี่ นี่นี่ครับปั๊มเขา ปั๊มไม่ใหญ่ครับโอ้แต่ว่าถอดยากเด้อ ข้อเสียจะเวลาสายแตกอะไรก็จะถอดยากนะครับ เก่านอกสวยมาก ถือว่ากิ๊กเลย นี่ครับ ตรงนี้ก็สายเต็มเลย อ่าผลิตที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะจะทนครับจะทน มีตรงไหนอีก ที่ยังไม่เปิด เปิดดูให้หมดพี่น้อง โอ้ นี่ครับ กรองกรองอากาศอยู่ตรงนี้ มันจะแคบครับ โอ้ นี่ครับ กรองดักน้ำอยู่นี่หมดเลย อ่ะโอเคเนาะ ปิดไว้ สนใจติดต่อได้ครับที่ชาติเจริญทรัพย์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ตัวนี้พาไปดูที่อยู่ที่คลองเก้าครับนะวันก่อนผมไปรีวิว อ่าแล้วก็ได้มาอยู่ที่บ้านกรวดบุรีรัมย์ครับ นะ เดี๋ยวจะดูการทำงานแล้วก็ติดตามตอนต่อไปว่ารถรถเก่านอก อ่ หนึ่งล้านสองแสนเป็นยังไง นะครับ แข็งไหม สู้ดีไหม นะครับ หรือว่าท่านต้องการรถเก่านอกแต่ว่า ทุนน้อยผ่อนได้ครับติดต่อมาได้ ก็ถ้าให้ดีซื้อรถเก่านอกข้อที่หนึ่งข้อที่สองซื้อรถใหม่สองช้อยให้เลือกครับ แม้จะแพงหน่อยแต่ว่าคุณภาพนั้นใช้ดีใช้ทน แล้วก็ได้เงินพี่น้องได้เงินนะครับโรงงานก็ได้เงินเลยถือว่าอ่ะ สนใจดูได้ที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ